ตื่นเช้ามาก็เก็บตกนะคะ เขาเก็บไปเบิดแล้ว เจ้าของมาหัวแต่มาเก็บนำก้น มื้อคืนอันข้าวปุ้นจ่งไว้ให้อำนาจ อำนาจบ่ทันพ่อมากิน มันเมียเลย
ไปอำนาจใด
อำนาจลูกชายข่อยนั่นล่ะ
ไปไหนแล้วเมียไปไส
ลาวไปนำเมียลาว เมียบ้านพุ้นแหล้ว
โอ้ วันนี้นะ แล้วใครที่มาส่งเราที่นี่
บ่มาส่ง ให้บักเกี้ยงขับไป
ฮะ
ให้บักเกี้ยงขับไป
โอ้
ไปเลยจ้า แม่บ่ค่อยอาบน้ำดอก
ไอ้เกี้ยงใส่เดียวนี่ ลูกน้องเราอันติ
เออ ลูกน้องคอนวอยนี่ล่ะ
เขาไปเล่นไหนมื้อนี่
มื้อนี้กาฬสินธุ์จ้า
มื้อนี้เขาจะสิมา
กาฬสินธุจ้ามื้อนี้ ตอนเช้าคุณนายแม่ก็ตื่นขึ้นมาก็มาเก็บตกนะคะ เขาเก็บไปหมดแล้ว เหลือแต่คุณแม่ค่ะ คุณนายแม่ก็ไปเบามา เออ คุณแม่ลำไยก็ตื่นสวยมื้อนี้ คุณนายลำไยตื่นสวย เป็นจั่งใด ฝันดี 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 ฝันเด่นบ่
ฝันดีอยู่ค่ะ
ฝันดีฝันเด่นเลยจ้า ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว มื้อคืนคนก็หลายคือเก่าหั่นเนาะ คนก็เยอะเหมือนเดิมจ้า
โอ้ บ่เป็นตาย่างไปใส่ดอกตีนแกะ
เอากะย่างออกกำลังกายไปซื่อๆ นี่แหละ ย่างไปพุ้น ย่างไปแล้วก็กลับมาไปจั่งซี้ ออกกำลังกายไปตั๊ว <coughs> ไปทางโน้น ยืนไป ย่างไป ทางครัวพุ้น ย่างไปแล้วก็ย่างมา พอได้เหยียดขาเหยียดแข้ง
ฮัลโหล เออ เออ เดี๋ยวค่อยโทรถามเขา เขาทำงานนู่นแหละ
โอ้ น้ำทางพี้ก็มีตัวนี้แหม เขาเปิดถัง เขาเปิดถังใหญ่เลยตัวนั้นแม่
เออ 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 เออ
เขาเปิดถังประปาใหญ่เลย น้ำน่ะ
แม่น แม่น แม่น
ไอ้ปลาคอเล็ก เป็นไง ขับรถ คันนี้เหรอ
เห็นแล้วเนาะ
อย่าเช็ดดูหลายมันเหลี่ยม มันสีถลอก สีถลอก อย่าเช็ดดูหลาย
น้ำมันยางมะตอยมันโค้งได้
เออ มันรถเจ้าของดอก อย่าเฮ็ดดีหลาย ชีวิตเป็นคนรับจ้างขับรถ พู้น พ่อโดม กินข้าวหรือยัง อ๋อ ค่อยไปค่อยมาเด้อ เอ้า แม่นหยังซั่นนี่ หึ แม่นหยังอะ โอ้ย จักว่าแม่นหยังเนาะบาดนี้ เขาเอิ้นหยังนี่พ่อ เขาเอิ้นหยัง
แม่นหยัง
เขาเอิ้นหยังนั่น
ใช่
นี่ บายอยู่นั่น
เอาบ่จักเบ็ดสิ บ่เคยเห็นเบ็ดสิ
บ่แล้ว คันรู้จักสิถามติ
เอามาสร้างเป็น
เอ้า ก็สร้างเป็นแล้ว ก็หัวแต่เห็นแหม
เฒ่าจังได๋ซั่น
เอา ก็เฒ่ามาซื่อๆ นี่ล่ะ
นี่ๆ
ขามแล้ว
ความเบ็ดความ โอ้ย
เอาก็
ทางคนย่างเด้นี่
เอา
โอ้ย สิโค้งสิหยังแน่ก็บ่ได้ดอกเนาะ โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ก็สั่งซะเนาะ อันคนของของนี่เนาะ
เอาไว้ไสล่ะบาดนี้ เอาเสียบไว้ทางเทิงติ
เออ ไว้เฮียงไว้หั่นล่ะ
โอ้
สิแต่งซ้ำลูกเฮ็ดอีหยังแล้วซั่นนี่
โอ้ โอ้ย โอ้ย เอา งึดหลาย คันบ่เฮ็ดแนวหนึ่งก็เฮ็ดแนวหนึ่ง ว่าติ
จะว่าเป็นอีหยัง แต่กี้บ่ดูเด้
แต่กี้บ่ดู <laughs> มาดูตอนเฒ่านี่
เก็บก่อนแน่นอน
ฮะ ก็เอาทั้งอันนี้ดอกเข้าไป เอาหางมันออกมาตัว
ฮะ
เอาหางมันปิ้นออก หางมันปิ้นออกมา
ซ่อนกระเด็นไปฝาหม้อน่ะ เก็บแน่
แต่อันหนึ่งเด็ก
อยู่ในหม้อน่ะ
ไปฮอดก็ไปใส่เบ็ด คันมื้อใดบ่ไปใส่เบ็ดก็เล่นบั้งไฟ ก็ไปบั้งไฟ
ไว้ไปบั้งไฟนี่
เออ
แต่ว่าประสานหมู่บ่ได้เอง
คันมื้อใดไปบั้งไฟก็บ่ได้ใส่เบ็ด
เออ
คันมื้อใดใส่เบ็ดก็บ่ได้เล่นบั้งไฟ เออ เหลาไว้แล้ว เหลาไว้แล้ว คันมื้อใดไปบั้งไฟนี่ บ่ได้มาเฮ็ดเบ็ด บ่ได้ใส่เบ็ด เอ้า แหเนี่ย แหเนี่ย มีบ่แหน่ะ แหมีบ่ แหลมอะ แหลมมีบ่ แหลมมีบ่
ตะกี้มีอยู่ บัดนี้ บัดนี้เสีย
เสียไปแล้ว เอาไปไว้ยามไว้ถ้าตึก คันเทื่อมีหนอง
นี่ล่ะ ข้าวอันนี้ ตึกแหนี่ล่ะ ข้าวเหาะนี่ล่ะ
หาเทื่อมีแนวตึก หาเทื่อไปอัน บวกนั่นบวกนี่ ยามเฮาไป ซั่นตั๋ว เออ แปลกๆ ไว้เนาะ มีเทิงเงาะ มีเทิงรจนา มีเทิงสุนะ สุอันสุแนวเนาะ ไปแม่ เฮาไปต่อเฮา ไปต่อไม่รอแล้วนะ
จ้า
ยายหนุ่ย อะไรเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ย เก็บสิ ย้อยยำยู่
คนอยู่มันเก็บขึ้นบ้านยังไม่ได้ คน
มันเก็บยำยู่ยำยางอยู่เนี่ย <coughs> สมชื่อว่าหมอลำเนาะพี่น้อง ป๊าด มาเป็นตาคนหลายแท้ เบิ่งดู ขยะเต็มอยู่พุ้น เอาแม่นหยังมีผู้ใดเสียเส้นอยู่เหรอนั่นเนาะบัดนี้ เบิ่งดู บ่เมียบ้านเมียซอง
บ่เมียแล้ว เขาสิจีบโชเฟอร์เจ้าตัวนั้นน่ะ
<laughs> เขาสิจีบโชเฟอร์ข่อย <laughs> โอ้ย ข่อยละบ่ส่วงนำมันมนุษย์มานะ <laughs> ข่อยก็ย่างปวดขาปวดแข้ง ย่างออกกำลังกายไปเจ็บตก เออ ปลาลูกคอกปลาลูกแคกเจ้าไปไสเบิด ฮะ ยังมา ยังไม่มา ทีมปลาคูก ปูระคอก โอ้ ป๊าด ขยะคนหลายเด้ เมื่อคืนคนก็หลายคือเก่า มืดฟ้ามัวดินมาคือเก่า เจ้า
ไปทางไหนบ่มีผิดพลาด
เออ แม่นไปเล่นไสก็หลายช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้สาวน้อยกำลังฮอต กำลังฮอต
คือว่าแม่อุ๋งอิ๋งก็ขึ้นร้องเพลง
แม่น มื้อคืนนี่ข้อยก็ไปถ่าย ข้อยอยากหัวหลาย เพิ่นขึ้นออดิชั่น
เออ
อันรอบแรกเพิ่นก็ขึ้นออดิชั่น รอบสองเพิ่นก็แต่งตัว อันใส่ผ้าถุง ขึ้นไป แต่งหน้าแต่งตาขึ้นไปร้องนำลูกพะนะ <laughs> เอาก็เฮ็ดไปอุปโลกน์ไปซั่นล่ะเนาะ คนเนาะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งดูขยะบักหลาย อุปโลกน์กันไปนะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไร เนี่ย เฮาก็ย่างออกกำลังกาย พอได้รับลมรับแดด รับบรรยากาศธรรมชาติ พี่น้อง
น้ำค้างบ่มื้อนี่ ซุมื้อบ่มีเด้ มื้อนี่น้ำค้างเต็มเลยนี่
เออ มันกะอากาศหมุนเปลี่ยนเวียนไปนั่นล่ะแม่เอ้ย แต่ละมื้อ เฮางอขางอแข้งอยู่ตั้งแต่รถหลายก็บ่ดี ตื่นขึ้นมาเฮาก็ถือว่าเฮาออกกำลังเด้นี่ ออกกำลังพอได้แกว่งแขน พอได้มีหมู่ย่างไปนำกันนี่ล่ะ เอาพี่น้อง ตอนนี้คือเก็บตกเด้อค่ะเด้อ จักหน่อยก็สิ